ทางสมาคม Friends Flying Club Base สองนะครับ ได้บันทึกวิดีโอ
ก่อนบินก็ตื่นเต้นมากครับ ตอนนี้รู้สึกดีใจมากที่ทำได้นะประสบความสำเร็จไปอีกขั้น
มันท้องไส้ปั่นป่วนไปหมด เพราะว่าเราก็กังวลนะว่าขึ้นไปเนี่ยไม่มีครูแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้าง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เจออีกแล้วนะครับกับสมาคม Friends Flying Club นะครับวันนี้เราจะทำการบินไปยังสนามบินบ้านธิลานนา จังหวัดลำพูน โดยจะทำการบิน สอง ลำนะครับลำแรกจะเป็น Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Bravo คือ Tecnam ปีกล่างลำนี้นะครับโดยครูเบิ้มนะครับกับน้องบอสนะครับแล้วก็อีกลำหนึ่งก็เป็น Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Alpha นะครับเป็น Tecnam ปีกบนครูกิจกับผมนะครับจะทำการบิน วันนี้ทั้งสองลำจะบินในความสูง หกพันห้าร้อย ฟีตนะครับทุกคนวัตถุประสงค์ในการบินครั้งนี้นะครับเราบินเพื่อทำการฝึกบินเมื่อถึงสนามบินบ้านธินะครับครูเบิ้มและก็ครูกิจนะครับก็จะทำการฝึกศิษย์การบินที่สนามบินบ้านธินะครับและก็จะมีการปล่อยเดี่ยวสำหรับศิษย์บางท่านด้วยยังไงก็ติดตามชมกันนะครับ
Fly one one eight descend to two thousand feet.
บ่ายๆอาจจะมีสิทธิ์เนี่ยฝนเนี่ยบ่ายสามบ่ายสี่โดนแน่พอเราเข้าใกล้มันก็จะปั๊มปั๊มถ้าอย่างนี้มันจะแน่นก็จะข้างในมืดนะ
แน่นก็คือยิ่งหนักเลย
ใช่ ต่ำกว่าสามสิบชิดขวา backtrack
รอนะครับ Hotel Foxtrot Bravo backtrack on runway zero nine ครับ
อ้าวดูความสูง
ครับหนึ่งพันพอดี
อ่า ไอ้ยี่ปรับอะไร
ไม่คือผมนึกว่าต้องแบบปรับให้มันศูนย์ตอน land อะไรเงี้ยครับ
on อ่าตรง
Runway vacated ครับ Hotel Foxtrot Bravo
ครับผม เดี๋ยวขอจอยเรปดาวินนะครับ runway two seven เลยครับ Roger ครับ Hotel Foxtrot Bravo
Chiang Mai approach ครับเอ่ออัลฟาครับ final สวัสดีครับ พี พี ซี ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมฟุกนะครับ วันนี้ผมพามาดูบรรยากาศการปล่อยเดี่ยวของศิษย์การบินนะครับ ของสมาคม Friends Flying Club Base สองที่เชียงใหม่ครับ สนามบินบ้านธิลานนาครับ มีพี่เอกแล้วก็มีพี่ตรงครับดาบแดงครับ ดาบแดงเป็นตำรวจอยู่ที่เชียงใหม่ครับ
ผมตรงนะครับ เรียนหลักสูตร พี พี แอล อยู่ที่ Friends Flying ตอนนี้เราอยู่ที่ Base สอง เชียงใหม่ของเรานะครับ สนามบินบ้านธิได้ทำการ solo flight ไปเรียบร้อยแล้ว
Alpha left downwind runway Hotel Foxtrot Alpha report again final runway two seven.
ก็มีความประทับใจมากครับ จากที่เรียนที่ Friends Flying มีเพื่อนๆ แล้วก็ครูที่เป็นกันเอง ทำให้เราสามารถบินได้อย่างมีความสุข
วันนี้เป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นความฝันผมที่อยากจะเป็นนักบินเนี่ยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะฮะ มีโอกาสได้มาเรียนฝึกบินกับสมาคม Friends Flying Club วันนี้เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับที่ทำได้นะครับ ก็รู้สึกภูมิใจมากๆ ก็ขอบคุณครูกิตนะครับ แล้วก็ครูเบิ้ม แล้วก็ทีมงานทุกท่านของ Friends Flying Club ครับ ขอบคุณครับ
ลานา traffic ครับ Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Alpha on left downwind runway two seven for stop landing solo flight ครับ
นี่ยกล้อโชว์
เยี่ยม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 เห็นไหมฝึกไว้ล้อหน้าลอยโชว์เลยใช่ไหมโชว์เลย
เครื่องบินคุณภาพครับ Product by Friends Flying Club under เบิ้มเทวินกับโกกิตกับนักบินอินดี้ Confirm
ยินดีเออยินดีก่อน คุมเลทได้
สุดยอดครับวันนี้
ดีขึ้นต่อนะครับ ดีขึ้นต่อ
ครับ ได้เลยครับ พร้อมแล้วครับ ชิว
<laughs> ชิวพร้อมไปเดี่ยวใช่ไหมครับ
ขอครูไปด้วยดีกว่าครับ
อ่าต่อไป power on stall power on stall ครับเปิด power เปิด วาล์วครับเอ่อ open power on stall ครับครับ เริ่มทำนี่ยกไว้ยกไว้โอเค แก้ release back pressure back เออ max ดันไว้
โอ้หนึ่ง
ดันไว้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่า
ด้วยครับ
มือจับให้มันแน่นก่อนนึงจับกระชับแล้วมือซ้ายจับกระชับ โอเคขวายันไว้
Take off แล้วครับ
อ่า
บะหมี่เกี๊ยว ตรงเฮง เส้น แข็งกระด้าง แต่ อร่อย เยี่ยม โอเคครับ ลงตูดใช่ไหม ครับตำรวจนักบินครับ วันนี้ห้าคนเนี่ย
ห้าคนครับ
อ่าก็รู้สึกไงก็ภูมิใจนะครับก็สมกับที่เหนื่อยนะครับแล้วปกติแล้วก็ถ้าสอนกันทีละคนสองคนมันก็ไม่สนุกสนานถ้ามีหลายๆคนนะครับมาช่วยกันสอนช่วยกันได้เรียนมันก็สนุกเนาะ
วันนี้ก็โอเคภูมิใจในที่พวกครูเขาฝึกกันมานะทั้งครูฟุกครูกิจก็เป็นส่วน ที่ได้ฝึกศิษย์ทั้งหลายกันมาครูก็ ช่วยเสริมช่วยเช็คว่าโอเคเขาปลอดภัยก็จะได้โซโล่กันวันนี้ก็เสียงแหบเลย ลุ้นลุ้นจะเสียงแหบเลย <laughs> ตั้งแต่เช้ายันห้าโมงเย็นเลยโอ้ หมดแรง ยินดีกับศิษย์ด้วยแล้วกัน